สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยว ชมวิถีชีวิตชาวบ้าน หมู่บ้านในชนบทของจังหวัดพะเยาเพื่อนภาคเหนือเนาะ วันนี้ก็เป็นช่วงเช้า อากาศดีมากเลย พาชมบรรยากาศรอบๆทางเนาะในหมู่บ้าน ห่างไกลตัวเมืองนะตรงนี้ หมู่บ้านที่อยู่ใกล้เชิงเขา ขี่รถจักรยานเลยตลอดเลยนู่น เลยเป็นโค้งตลอดเลย จำไม่ได้ไง สวัสดีครับ วันนี้ช่องวิถีคนสุรินทร์พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ หมู่บ้านติดกับภูเขาเลยเพื่อนตรงนี้เนาะภูเขาสูงใหญ่มากเพื่อนมองไป มองไปข้างหน้าเป็นภูเขาหมู่บ้านจะอยู่รอบๆภูเขาเลยเนาะ สูงมากเลยเพื่อน พิกัดตรงนี้ก็เป็นเขตชนบทของภาคเหนือเพื่อนอยู่ใกล้เชิงเขาเนาะ ย้อนแสงนิดหนึ่งเนาะ ถ่ายตอนแดดร้อนๆเลยวันนี้ ให้ชมบรรยากาศรอบๆชาวบ้านที่นี่ทำนาเหมือนกันเพื่อนๆ ทำนาเหมือนกันเนาะนี่ส่วนมากก็จะปลูกข้าวเหนียวเนาะ ที่นี่ก็จะกินข้าวเหนียวเพื่อนเป็น หมู่บ้านแห่งหนึ่งของจังหวัดพะเยาเพื่อนเป็นเขตชนบทเนาะ ชนบทของจังหวัดพะเยา รอบๆมองไปรอบเป็นภูเขาล้อมรอบหมดเลยเนาะ ตรงนี้ มองไปฝั่งไหนก็จะเห็นภูเขาเพื่อนลูกใหญ่ ภูเขากว้างใหญ่กว้างยาว <laughs> โอ้ยรอบหมดเลยพูดพูดจะไม่ถูกแถวสุรินทร์เราไม่เห็นไม่มีภูเขา ลูกยาวขนาดนี้เพื่อนภูเขาสูงขนาดนี้ ก็ตื่นเต้นเนาะ นานๆกว่าจะได้มาครั้งหนึ่ง ภาค